ช่วง week ที่ผ่านมานะครับผม
ครับ
น่าจะเป็นข่าวที่หลายหลายคนตื่นตระหนกกันเพราะว่าโดนเล่นงานกันเยอะแล้ว
ครับ
อา
ครับผม
นั่นก็คือ worm ล่าสุดที่ใช้ช่องโหว่ที่เรียกว่าหลาย ๆ เครื่องอะไม่ทันตั้งตัว
ครับ
แล้วก็การแพร่ระบาดนี่คือไม่ได้ระบบไม่ได้มาแบบ
อืม
double click แล้วติด
เป็นไงฮะ
ครับ
มาแบบถ้าคนหนึ่งติดองค์กร
ครับ
ติดทั่วทุกคนเลยครับ
ลามเลยนะ
แผ่ซ่านไปเลย
ลามทุกคนด้วยความเร็วสูงมาก
โอ้โฮ
ๆ นะฮะ
ครับ
Worm ตัวนี้ชื่อว่า WannaCrypt นะครับผม WANA แล้วก็
ครับ
CRYPT นะครับ
นี
เจ้า WannaCrypt ตัวนี้เนี่ยแต่ต้องเล่าประวัติหน่อย
่
เพราะว่าเส้นทางการกำเนิดของมันเนี่ย
ครับ
ครับ
ดราม่าและยาวนาน
โอ้โห
โอ้โฮ
เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากว่าเมื่อประมาณสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
มีหน่วยงาน NSA ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยงานที่เอาไว้รับมือพวกผู้ก่อการร้าย
อ๋
ครับครับ
ดูแลเรื่องความปลอดภัยของประเทศเนี่ย
อ
ครับ
ครับ
เขาโดนเจาะระบบโดยแฮกเกอร์กลุ่มหนึ่ง
โอ
ครับ
ชื่อว่า The Shadow Broker นะครับ
้ อ๋อ
แฮกเกอร์กลุ่มนี้เนี่ย
Drama จริงเนี่ย
ก็ได้ข้อมูลมาแล้วเป็น
สุดๆนะ
ครับผม
ข้อมูลที่เรียกว่า NSA ใช้ในการสืบ แล้วก็ขโมยข้อมูลจากคนอื่นอีกทีหนึ่ง
คือ NSA เนี่ยถูกตั้งขึ้นมาเพื่อล้วงความลับของประชากรอ่ะ
ครับ
ก็มันก็ระดับหนึ่งแล้วแหละ
อ่า
แต่เพียงแต่ว่ามันวัตถุประสงค์คือเพื่อเอามาปกป้องไง
อ่า
แต่แล้วเขาก็เลยมีข้อมูลในส่วนนี้อยู่
ฮะ
Shadow Broker บอกว่าถ้าใครจ่ายมา 1 ล้านเหรียญจะส่งข้อมูลส่วนนี้ให้
โอ้เรียกค่าไถ่อย่างนี้เลย
โอ้โฮ
ทีนี้เพราะว่าข้อมูลส่วนนี้มันอันตรายมาก แต่ 1 ล้านเหรียญก็เหมือนกับว่าถ้า Microsoft อยากซื้อไปจัดการไหม
ครับ
อืม
หรือองค์กรไหนอยากจะซื้อไปเพื่อทำอะไรหรือเปล่า
ครับ
อืม
สุดท้ายผ่านมาประมาณครึ่งปี ไม่มีใครจ่ายเงินค่าตรงนี้ 1 ล้านเหรียญ
ไม่มีใครจ่ายเลย
เออ
Shadow Broker บอกได้
ครับ
งั้นเอาไปทุกคนเลย
ครับ
ครับ
ให้ทุกคนได้ติดอาวุธเหมือนกัน ก็คือมีช่องโหว่ทุกตัวที่
โอ้โฮ
NSA มี
เอาแจกหมดเลย
พระเจ้า
แจกยับเลยครับ
โอ้ตายตาย
เวลาผ่านมาแค่ไม่นานนะครับผมก็มี
ครับ
worm ขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะ
ฮะ
ชื่อว่า WannaCrypt ครับ ที่อาศัยช่องโหว่ที่
นี่
NSA ใช้ในการลักลอบขโมยข้อมูลจากเครื่อง Windows
ฮ่า ฮ่า
ครับ
ซึ่งช่องโหว่ตรงนี้นะครับผม
ฮ่า
มีผลกับ Windows ทุกเวอร์ชัน
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็น
worm นี่จะตัวเล็กๆใช่ไหมฮะคล้ายๆอย่างนี้ไหมฮะ
ฮะ
worm
เวอร์
คล้ายๆอย่างนี้ไหมฮะคล้ายๆสองคนนี้ไหม
อันนี้ ตัวเล็ก
อันนี้ออกแนว warware
แม่
ฮะ worm ตัวนี้สามารถเจาะได้ทุกเวอร์ชันของ Windows นะครับ
ฮะ
ครับ
มีข้อแม้เดียวก็คือว่าMicrosoft เองก็ได้ออกตัว patch แก้ไขมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ให้รีบไปโหลดเจ้า patch แก้ไขตัวนี้
ด่วนเลย
ทีนี้เนี่ยไอแนวทางของไอการดราม่าของ worm ตัวนี้นะครับ
เป็นไงฮะ
ครับผม
พอมันออกมาได้ประมาณสักแค่ประมาณอาทิตย์เดียวอะ
ครับ
อา
แป๊บเดียวติดในยุโรปประมาณแสนเครื่องครับ
โอ้โ
โอ้โฮ
โหแสน
แล้ว
ห
เครื่อง
ก็แบบมีภาพถ่ายในมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นเหมือนกับว่าห้องแลบในมหาวิทยาลัยที่เขาแบบนั่งนักศึกษานั่งทำงานกันอยู่อะ
ครับ
โดนแบบว่าหน้าจอหนึ่งปึก
ปึกปึกวิ่งเลย
ปึก
โอ้โห
ปึกวิ่งอย่างนี้เลยครับวิ่งทีละเครื่องเลย
เฮ้ยนี่มันยังกันในหนังเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่แบบ
เออ
โอ้โฮ
อ๋อ
ใช่เพราะช่องโหว่นี้มันอันตรายมาก เป็นช่องโหว่ที่ Microsoft มีมานานมากแล้ว
โอ้โฮ Drama มาก ครับ
นี่นี่
แล้วเขาก็ไม่มีใครพูดถึงกัน
อ
นี่
อ่ะ
า
ทีนี้story คือว่าได้มีฮีโร่ขี่ม้าขาวคนหนึ่งครับ ครับ ออกมาช่วยเหลืออย่างทันควันนะฮะ
อ๋อ ฮะ
เป็น security researcher คนหนึ่งครับ ชื่อว่าคุณ at malware tech
อ๋อ
แกก็เป็นนักวิจัยด้านความปลอดภัยนั่นแหละทำงานที่
ครับครับ
Cisco นะครับ
ครับครับ
ครับ
แกก็ค้นพบว่าไอการทำงานของ worm ตัวนี้เนี่ย ตอนที่มันระบาดออกไปเนี่ย
อืม
มันจะทำการเช็คก่อนว่าเว็บมันจะมีชื่อ URL ที่ยาวมากๆครับคืออ่านไม่ออกอ่ะ
อ่าฮะ
ยาวจัดเลย
อ่ะ
ยาว
ยาวมากๆคือถ้าเว็บนี้มีตัวตน
เออ
อืม
worm ทุกตัวจะหยุดทำงานลง
โอ
เขาเรียกว่า kill switch คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติเกิดเหตุที่อะไรบางอย่างที่แบบว่า
้
อ่า
แฮกเกอร์ไม่สามารถควบคุม worm ตัวนี้ได้
จะปล่อยตัวนี้มา
อย่างน้อยก็คือว่ามันมีวิธีหยุดมันแบบ global
เป็นปุ่ม safety
เป็นปุ่มก็เขาเรียกปุ่ม kill switch ครับ คือหยุดการฟึ่ง
อ่า Kill all
อื
ทีนี้
ม
พอคุณ malware tech คนเนี้ยเขาก็ค้นพบว่า
ครับ
เฮ้ย แค่นั้นเหรอ งั้นลองจดโดเมนนี้ก็จ่ายตังค์10เหรียญจดโดเมนตั้งขึ้นมาชื่อหนึ่งใส่เว็บเซิร์ฟเวอร์ไปง่ายๆก่อน ปึ้ง แล้วเขา
ดับหมดเลย
ก็เหมือนกับว่าไอ้ใช้ตัวข้อมูลเนี้ย detect ว่าแบบมัลแวร์ทั้งโลกเป็นยัง
ค่ะ
อ่า
ไงนะฮะ ก็
โอ้
ดับได้จริงเหรอ
ดับหมดเลย
กราฟตกหมดเลย
แค่ตั้งเว็บ
โอ้โ
โ
ขึ้นมา
ห
ห
ดับได้จริง
ใช่แล้วครับ
สุดยอดมาก
ยอด
ทีนี้นี่คือภาพการทำงานของ worm นะ ด้านซ้ายนี่คือแบบว่า worm ล็อกเครื่องแล้ว
ครับ
ฮะ
แล้วก็สั่งหน้าจอบอกว่าถ้าคุณจ่ายตังค์300ถึง600 เหรียญเราจะปลดล็อกให้
อ่า ransomware
อ่า
โอ้
เดี๋ยวดูด้านขวาคอมพิวเตอร์ข้างเคียงที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกัน
เป็นไงฮะเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ครับผม
ประมาณรอสักประมาณสัก 10-20 วิอะครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวปุ๊บโดนล็อกมาเหมือนกันเลย
ล็อกเหมือนกัน
โอ้โห
หลักการทำงานของตัว WannaCrypt ตัวนี้นะฮะ
อ่า
มันแสบมากนะ
ครับครับ
พอมันเข้ามาในเครื่องใครได้สักเครื่องหนึ่ง
นั่น
มันสแกนหาว่าในเครื่องนี้มีระบบเป็นยังไงบ้าง
นี่ ฮะฮะ
จากนั้นเสร็จมันเข้ารหัสหมดเลย
อืม
ครับครับ
เข้ารหัสเสร็จมันวิ่งไปลบ
โอ้โห
backup ที่เจ้าของอาจจะตั้ง backup เป็นแบบว่าระบบ auto backup ของ Windows เอาไว้อะ
โอ้โห
ลบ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 ให้หมดเลย
ตามไป backup อีก ฮะฮะตามไปลบ
อือหือ
backup อีก
ลบเสร็จนี่ครับเครื่องขวาติดแล้วครับ
นี่ฮะนี่
ก็ทำการใช้ช่องโหว่ตัวเนี้ยของ
โอ้
นี่ฮะ
Microsoft ตัวเนี้ยแพร่ไปสู่เครื่องข้างๆต่อไป
นี่ฮะ อ๋
โอ
ด้วยความรวดเร็วนะฮะ
อ
้
นี่ฮะในระหว่างที่อาจารย์สุเดชเล่าเนี่ยผมได้กลายเป็นม้าหมุนให้ลูกไปแล้ว
ครับ
ฮะฮะ
แต่ที่อาจารย์สุเดชเล่ามานี่มันดราม่าเหมือนกับ LOR เลยนะ
ใช่
LOR คืออะไรครับ
Lord of the Ring
โอ้ย
อ๋อ
ผม
มันมีหลายภาคไง
ก็นึกว่าปีที่
อ่ะ
โฟรโดนี่ต้องเอาแหวนนี่ไปทำลายเอา
ผมหมายถึง ROV
ทีนี้พอเหมือนกับว่าไอ้คุณ
ทำลายแล้วจะได้แบบนี้
Malware Tech เขาบอกว่าเขาจดเว็บมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
กระแส Activity ของมันน่าจะจบลงใช่ไหม
ใช่
ครับ
แฮกเกอร์ไม่ยอมครับ
ฮะ
ครับ
ก็เลยส่งรุ่นที่ 2 ออกมา
ฮะ
โอ้โห
เป็น WannaCrypt เวอร์ชัน2
มีรุ่นที่สองด้วย
นะฮะ
ครับ
ทำให้ซึ่งเอาตัดไอ้เจ้าฟังก์ชัน Kill Switch นี่ออกไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
คือมันเมื่อแกบังอาจมาดักทางฉัน ก็ไม่ต้องมีใครควบคุมมันได้เลยแล้วกัน
อ่า อ๋อปล่อยเลย
โอ้โห
ปล่อยเลย
ตัดหางปล่อยวัดเลย
ทีนี้ครับ
สุด
อย่างไรก็ตาม Microsoft เนี่ยได้ค่อนข้างจะมีกลิ่นตุ่ๆไว้แล้วอยู่แล้วนะฮะว่า
ๆครับ
มีช่องโหว่เนี้ยหลุดรั่วออกมา
ฮะ
จากในตัวไอ้ข้อมูลที่รั่วจาก NSA เนี่ย
ครับครับ
ครับ
Microsoft ได้ออก patch แก้ไขมาตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับผม
โอ
อ่าฮะ
มีนาคม้ออกมาแล้วนะ
นั่นไง
ครับ
อ่า
แต่ว่าปัญหาคืออย่างนี้ครับ มันเกิดปัญหาที่ว่า
อืม
ไม่ค่อยมีคนอัปเดต
คนไม่ค่อยอัปเดตอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่า
อืม
คนเอาในบ้านเราก่อน บ้านเรามีนิสัยเชื่อว่าเราใช้
ครับ
Windows เถื่อน ถ้าเราเปิด
ฮะ
Windows Update เดี๋ยวเขาก็รู้สิว่าเราใช้ Windows เถื่อน
ใช่ อ่า
เราก็จะปิด Windows Update
ครับ
เป็นไงล่ะพวกแก
เออ
มีการเตือนจำเดต คอมบริษัทไงส่วนใหญ่คอมบริษัทเนี่ยยังไม่อัปเดตตาม commercial ไง
เพราะแอดมิน
ใช่
บางบริษัทยังไม่ใช้ Windows 10 เลยนะ
อ่า
ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ครับผม
เออ
อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ดูแลระบบนะครับคุณสามารถไป
ครับ
search ได้เลยนะฮะ
ฮะ
รหัสของ patch ตัวนี้คือ
โอ
ครับผ้ม
MS17-010 นะครับผมก็โหลด
ฮะ ฮะ
patch ตัวนี้มาแก้ไข การแก้ไขนี้
ครับ
ครับ
หมายถึง worm เล่นงานไม่ได้เฉยๆ
ครับครับ
อ่า
worm แพร่ใส่คุณไม่ได้
อ๋อ
ครับ
แต่ถ้าคุณ
อ่า
double click
ครับ
ปุ๊บ
คุณก็โดนนะ
อ๋อ
โดนอีก
ครับ
อืม
อย่างนั้นแล้วก็ตัวแก้ไขตัวนี้ไม่ได้เอาไว้แก้ไขสำหรับคนที่โดนแล้ว
อ่า ฮะ
แบบว่าโดนล็อกไปแล้วทำยังไงดี
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่
ไม่เกี่ยวกัน
ต้องอัปเดตก่อนนะอัปเดตก่อน
ได้คือป้องกันไว้
ดังนั้นหน้าที่ของคุณณเวลานี้นะคือป้องกันเอาไว้คือรีบๆไป run patch ตัวนี้เลย
ครับ ครับ รีบเลย
ซึ่งปัญหาของมันก็คือตอนนี้บ้านเราอ่ะชอบใช้โปรแกรมบัญชีตัวนึงชื่อ Express
อ่า
อ่า
และโปรแกรม Express เนี่ย
ติดง่าย
มันใช้เหมือนว่าช่องทางในการแชร์ไฟล์แบบเดียวกันกับที่ worm พวกนี้มันใช้
นั่นไง
ครับ
ซึ่งปัญหาคืออะไรครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้าคุณปิดแชร์ไฟล์คุณก็ใช้ Express โปรแกรมบัญชีตัวนี้ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
คุณก็ต้องเปิดเอาไว้ แล้วคุณเปิดไว้คุณก็มีความเสี่ยงต่อไอการเล่น
มีความเสี่ยงอีก
worm ตัวนี้อีกดังนั้นคุณต้องรีบ
ฮะ
patch ให้เร็วที่สุดนะฮะ
ด่วนเลย
เฮ้ย อย่างนี้ผมแก้ด้วยวิธีนี้นะฮะ
MS 17-010 นะครับ ฮะ
ฮะ
ซื้อ MacBook
เออ
เอ
เออใช่
อจบจบ
เลิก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 
จบเลยจบเลย
จบการแก้ปัญหา
เออดีดีดี
แต่แม็กก็มีไวรัส <laughs> บอกไว้ก่อนเฉยๆประมาณนี้แหละครับ
ประมาณ